ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Vibe วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับรถกระบะแห่งอนาคตที่สร้างกระแสในปี สองพันยี่สิบหก อย่าง Toyota Hilux Travo สีเทาอันโดดเด่นรุ่นใหม่นี้ผสมผสานความแข็งแกร่งสไตล์ออฟโรดเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัย และสัมผัสของความหรูหราที่ลงตัว กลายเป็นหนึ่งในรถกระบะไฟฟ้าที่สมบูรณ์แบบที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ รูปลักษณ์ภายนอกในสีเทาเมทัลลิกด้านดูดุดันและล้ำยุคอย่างแท้จริงดีไซน์ภายนอกทรงพลังด้วยไฟหน้าเลดทรงคมกระจังหน้าทรงรังผึ้งแบบอนาคตเส้นสายแอโรไดนามิกที่ให้ความรู้สึกสปอร์ต กันชนหน้าเสริมแผ่นกันกระแทกส่วนท้ายติดตั้งไฟท้ายดิจิทัลแบบเต็มแถบที่สว่างทั้งแถบสไตล์ อี วี ล้อแม็กสีดำพร้อมยางออฟโรดขนาดใหญ่ ซุ้มล้อที่บึกบึนและเส้นสายด้านข้างที่แสดงถึงพลังและความมั่นคงอย่างแท้จริง ขุมพลังของ Travo คือระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแบบมอเตอร์คู่ ให้แรงบิดทันทีพร้อมอัตราเร่งที่เร้าใจขับเคลื่อนสี่ล้อพร้อมโหมดการขับขี่หลากหลาย เหมาะทั้งในเมืองเส้นทางเขาหรือชายหาดแบตเตอรี่ เก้าสิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางวิ่งจริงกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จเหมาะกับการเดินทางไกลทั่วไทย ภายในห้องโดยสารเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากไฮลักซ์ที่คุณเคยรู้จักการตกแต่งด้วยเบาะหนังสีเทาแบบพรีเมียม แผงคอนโซลสัมผัสนุ่มพร้อมไฟ ambient รอบห้องโดยสารหน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่ สิบห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าปัดดิจิทัลปรับแต่งได้เต็มรูปแบบแสดงข้อมูลแบตเตอรี่การนำทางและระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะครบถ้วน หลังคากระจกพาโนรามิกเบาะปรับไฟฟ้าทุกตำแหน่งพร้อมระบบจดจำตำแหน่งและมีฟังก์ชันนวดเฉพาะสำหรับผู้ขับ ด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense สี่จุดศูนย์ ครบชุดทั้งระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉินกล้องรอบคันระบบช่วยจอดอัตโนมัติระบบเตือนจุดอับสายตาและระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน อีกทั้งยังรองรับการขับขี่แบบกึ่งอัตโนมัติระดับสองเหมาะกับการเดินทางไกลบนทางหลวง พื้นที่กระบะหลังตอบโจทย์ทุกรูปแบบการใช้งานด้วยฝาท้ายไฟฟ้า กล่องเก็บของข้างกระบะแบบกันน้ำ ช่องจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สำหรับอุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้า เหมาะทั้งนักธุรกิจหรือสายลุยสุดสัปดาห์ ด้านการชาร์จรวดเร็วทันใจรองรับ ดี ซี Fast Charging สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ จาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเพียง ยี่สิบห้า นาทีโตโยต้ายังร่วมมือกับเครือข่ายสถานีชาร์จทั่วประเทศ ระบบนำทางของรถจะแสดงตำแหน่งสถานีชาร์จพร้อมความพร้อมใช้งานแบบเรียลไทม์อีกด้วย นี่ไม่ใช่แค่กระบะ อี วี แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งยุคใหม่ที่ผสานไลฟ์สไตล์กับอนาคตอย่างลงตัว สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Travo คันนี้ล้ำสมัยแข็งแกร่งเต็มไปด้วยเทคโนโลยีและหรูหรามีระดับพร้อมลุยทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นถนนกรุงเทพมหานคร หรือยอดเขาเชียงใหม่ หากคุณชอบรถกระบะแห่งอนาคตและต้องการติดตามรีวิวสุดล้ำจาก Auto Vibe กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ ขีดขีดขีดหากคุณต้องการปรับโทนให้ดูหรูหราขึ้น หรือให้เหมาะกับสไตล์วัยรุ่นมากขึ้น บอกได้เลยนะครับ